สวัสดีค่ะพบกับช่องPim & Pink Channel ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ครับ ป้าบุญคาเฟ่นะครับตอนนี้เราอยู่ป้าบุญคาเฟ่อยู่ที่ พัทยานะครับพัทยาตรงนี้ปลาคาร์ฟเยอะมากเลยครับดูครับ
ดู
เพียบเลย
อันนี้บ่อที่หนึ่งแล้วก็ไปตรงนู้นอีก
สีสวยๆทั้งนั้นเลย ไหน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  นี่เยอะมากครับปลาเยอะมากมีไดไอซ์ด้วยไดไอซ์
มีตรงนั้นด้วย
<laughs> มีไดไอซ์ด้วยปลาเยอะ
พ่อมีตรงนั้นด้วย
ปลาเยอะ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 
ไกลๆตรงนั้นก็มีนะ
ไหน
นู่ไม่ใช่บ่อเนี้ย
โอ้โอเคเยอะมากเลยครับ ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่ด้วย ใหญ่มากเลยครับใหญ่มากเลยปลาเต็มเลย ฮะ ใช่ไงนี่ปลาเนี่ยเต็มเลยนี่ เห็นไหมครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่ามีสัตว์อย่างอื่นด้วยมีม้าด้วยมีแพะด้วย ไปเดินดูดีกว่าไปช่วงนี้เรารอเวลาครับเราจองคิวไว้อยู่ เนาะคนเยอะคนเยอะต้องรอคิว ไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ก่อนดูสัตว์รอเวลา รอเรียกคิวนะครับตอนนี้รอเรียกคิว ดูครับแพะน้อยเขาก็สวยนะ นี่แพะน้อยว้าวดูแพะน้อย สวยมากเลย ดูแพะเขาสมบูรณ์สีสวย
เฮ้ยพ่อมีไก่ด้วย
แล้วนี่ไก่เหรอ
ไก่หรือเปล่า
ไก่ปะ ไก่อะเนาะไก่เนาะโอเคไก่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 
ไก่ พ่อนกอะไรอะ
ไปเดี๋ยวเราไปต่อดิมีอะไรอีก อันนั้นไก่งวงนั้นไก่งวงมีกระต่ายด้วย
เฮ้ยมีกระต่ายด้วย
มีกระต่ายด้วย พี่พิมพ์บอกมีกระต่ายด้วยน้องพิงเห็นกระต่ายไหมคะ
ของชอบพี่พิมพ์เลย
เห็นไหม น้องพิงเห็นกระต่ายด้วยเนาะโอเคนี่ครับกระต่าย
กระต่ายเป็นสิ่งที่พี่พิมพ์ชอบ
ใช่ใช่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อเร็วๆไป อาจจะไปซะหน่อยเด็กบอกเจอไก่ขนฟูครับนะครับเดี๋ยวให้ดูไก่ขนฟูนะหน้าตายังไง
อุ้ยกระต่ายมันกินน้ำ
นี่ ไก่ขนฟู
ดูกระต่ายกินน้ำ
โอ้ตรงนี้กระต่ายกินน้ำครับกระต่ายกินน้ำอยู่
ว้าวมันกินน้ำท่ามันนั่ง
ว้าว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  สวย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 เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อเนาะไป
สาวด้วย
ไปเลยครับ
ดูน้ำตก
โอ้สวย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 มีน้ำตกด้วย น้องกระต่ายกระต่ายดูน้ำตกนี่ก่อนนี่โอ้เขามีเดินด้วยครับนี่
เฮ้ยเขามีเดิน
ว้าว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 
มีเดินด้วย
มีเดินด้วยแต่ระวังตกน้ำป่อมแปมนะครับเดินไป เดินต้องระวังตกน้ำนะเห็นไหมเขาเดินได้ค่ะ แต่ต้องระวังตกน้ำนี่เป็นน้ำตกลงมาเลยสวยมากเลยครับ นี่ เหมือนกับอยู่กลางท่ามกลางธรรมชาติเลยดูสิปลาเยอะแยะเลย โอ้โห สวยมากเลยครับนี่
ขอถ่ายรูปหน่อย เรียก
ฮะหนูอยากข้ามนี้เหรอต้องให้แม่พาไปนะเดี๋ยวตกน้ำนะ พี่พิมพ์เดินเองได้ไหมน่าจะได้พี่พิมพ์อ่ะ
ถ้าลื่น
ถ้าลื่นก็ตกน้ำ
มีโอกาสลื่นกระโปรงเปียกครับกระโปรงเปียก
ได้ไหมคิดว่าจะได้ไหม ลองดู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 พิมพ์ค่อยๆเดินนะคะ พิมพ์ค่อยๆเดินไปนะ เดินเป็นหินไปครับนั่นแหละครับไป ไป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 แล้วไปทะลุฝั่งนู้นไป ไปเลย เอาละครับสนุกกันใหญ่ครับเด็ก เดินดูปลาคาร์ฟกัน <laughs> ดูพี่พิมพ์เดินเหมือนกับ <laughs> ดูพี่พิมพ์เดินดูน้องย่อง <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้พี่พิมพ์จะถึงฝั่งแล้วพี่พิมพ์จะถึงฝั่งแล้วจะถึงฝั่งแล้ว ถึงฝั่งแล้วตาน้องครับตาน้องครับเดี๋ยวพ่อเดินตามไปนะ โอ้ เราจะเดินไปบนหินนะครับ <laughs> ว้าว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  สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยดูครับ นี่น้องพิงไปแล้วน้องพิงไปแล้ว เกิดตกน้ำทำไงเนี่ย <laughs> เกิดตกน้ำทำยังไงเนี่ยฮะ
น้ำก็เปียกดิครับ
เปียกดิครับ ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้น้องกำลังย่องไปอยู่ย่องไปอยู่ย่องย่อง น้องย่องอยู่
ดูดิปลาคาร์ฟมาใกล้ๆเราแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ โอ้ปลาคาร์ฟเต็มเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ เขาทำดีมากเลย <laughs> ที่นี่ เหมือนเราเดินอยู่ในน้ำตกเลยนะ โอเคน้องพิงค์พ้นขึ้นฝั่งไปแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไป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 ดูอย่างอื่นดีกว่าแล้วไป ตรงนี้มี bumblebee ด้วยมี bumblebee น้อย ไปดูสิไปดู bumblebee สิเร็ว
บ๊ายบายกระต่ายก่อน
ดู bumblebee กันดู bumblebee ว้าว โอ้มี bumblebee น้อยด้วยอ๋อน้องบอกขอถ่ายรูปหน่อยโอ้
มาค่ะ ดูให้พ่อดูเร็วหันไปหา
หันมาแล้ว หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามโอเคครับโอเค ไป
หัวเราะ
เราไปดูต่อเราไปดูต่อเร็ว
ไป
ไป อุ้ยนี่ตัวใหญ่มากเลย
ขาได้เลย
<laughs> ใช่ใช่น้องพิงลอดขาได้เลยครับตัวนี้ ว้าว ว้าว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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้วันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาคะ
ไป
อ๋อโอเค
เราจะพาเดินรอบๆก่อนนะก่อนที่เขาจะเรียกเรา
ใช่ใช่ ใช่เราจะพาเดินดูให้รอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรอทานข้าว
เพราะอย่าลืมดูเดี๋ยวเขาเรียกนะ
ใช่ใช่นี่ครับที่นี่ถ้าเกิดจองคิวเนาะเขาจะให้ตัวนี้มานี่
เราเดินเข้าข้างในดีกว่า
เขาจะให้ตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวมันจะติดติดเรียกเรานะตัวนี้ติดติดเรียกไป เดินดูก่อนไป เลย นี่มีเป็ดว่ายน้ำด้วยครับตรงนี้ มีเป็ดว่ายน้ำมีปลาคาร์ฟสวยๆเยอะแยะเลย โอ้ยพื้นที่เขากว้างมากเลยนะเนี่ย พื้นที่กว้างมากเลยไปดูเลย ไปเรื่อยๆเราเดินไปเรื่อยๆครับ
เป็ดใส่ผม
โอ้ใช่ใช่ใช่ พอเพิ่งสังเกต ตะกี้นี้แม่
ผมเป็ด
เป็ดมันมีหัวด้วยมีผมด้วยเดี๋ยวซูม
มันเป็นทรงอะไรสักอย่าง มันเป็นทรงอะไรสักอย่าง
มันใส่หัวฟูมาด้วย เอ้ยน่ารักดีจังเลยดูดิ โอเคครับเดินต่อดีกว่า โอเคไป
ใช่ไหม
เอาไงดีพิง ถึงสวรรค์แล้วลุย ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสไลเดอร์สไลเดอร์เอาอันไหนดี อันไหนดี เอาไหนเอาไหนเร็ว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 ไปหาเร็ว เอาไหนดีลงอันนี้ ลงอันนี้ลงมาเลย ลงมา ลงมา ลงเลย ลงมา ว้าว
Yes.
เขารู้วิธีเบรก ไปเดินต่อเดินต่ออุ้ยมีหมุนหมุนด้วย น้องพิงอันนู้นหมุนหมุนน้องพิงอันนู้นหมุนหมุน อันนู้นหมุนหมุน ไปแล้ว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  อันหมุนหมุนถึงอันหมุนหมุนละ น้องพิงมาแล้วครับมาหมุนหมุนละมาหมุนหมุนละ รอก่อนรอก่อนรอก่อน มาเลย ลงมาเลยค่ะลงมาเลยว่างแล้วลงมาเลยว้าวสนุกจังเลย <laughs> ตามพี่พิมพ์ลงมา <laughs> มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ขึ้นนี้ต่อโอ้โหเป็นด่านแล้ว <laughs> ลงจากอันนู้นมาขึ้นอันนี้ต่อ
คือเขามี
ก็มีหลายอันให้เล่นนะครับที่นี่ ว้าวว้าวว้าวโอ้ ไป ที่ต่อไปโอ้ยมีขี่รถด้วย โอ้ยมีปีนด้วยมีปีนหน้าผาด้วยอ่ะ
อันนี้มีทั้งแบบบันได
อ๋อมีปีนบันไดเชือกกับปีนหน้าผานะ นี่ <laughs> เหมาะกับชุดมากเลยวันนี้
คือแบบว่ายังไง
<laughs> เหมาะกับชุดมาก
ไม่ใช่ adventure นะ
พี่พิมพ์ขึ้นไปถึงนู้นแล้วครับโอ้ แม่เจ้า ได้ไหมได้ไหม
ทั้งกระเป๋าทั้งกล้องถ่ายรูป
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะรอดแล้ว
จะบอกว่าทั้งกระเป๋าทั้งกล้องถ่ายรูปนี่แบบ
ทุลักทุเลสุดๆอ่ะลงมา วู้
เดี๋ยวหนูจะลองอันนี้มั่ง
อ๋อน้องพีอันนู้นเหรอ ลงมาเลย
มันตัวนี้มันเล่นตัวนี้
อ๋อเล่นตัวนี้เหรอโอเค จ้า ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยโอเค ไป ไปเร็วเล่นอะไรอีกเล่นอะไรอีก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่สนใจอะไรครับตอนนี้ ลุยอย่างเดียว ไปแล้วโหแต่ของเล่นเขาเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไปที่พักแล้วมั้งแม่ <laughs> เอาลอดอุโมงค์มาไหมลอดอุโมงค์มาไหมพี่พิมพ์ลงมาแล้วเอาน้องพิงลงมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว ระวังนะคะ เอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว <laughs> มานี้ต่อมานี้ต่ออีกแล้วมานี้ต่ออีกแล้วมานี้ต่ออีกแล้วเฮ้ยลงไหนก่อนดีลงไหนก่อนดี
พยายามชั่งใจว่าจะเอา
เฮ้ยเอาไหนดีนะ เอาไหนดีนะ เอาไหนดีนะ <laughs> ลงมา วิว <laughs> พี่พิมพ์ลงมา บุบบุบบุบ <laughs> เอานั่นน่าจะเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
น้ำพิงรอดอุโมงค์แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าวลงมาแล้ว น้องพิงมาไหนละน้องพิงทะลุอุโมงค์มาแล้ว เอาลงมาเลย เอาลงมา ตัวติดดังแปะ
ตูดดังเอี๊ยด
ตัวดังเอียดเลยมันติดเบรกด้วย โอ้โหสนุกเนาะตรงนี้ก็เยอะ
ชอบไอ้ที่มันไกลๆอ่ะ
เยอะเลยอ่ะของเล่นอ่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไหมเดินอ้อมเลยไหม
เขายังมีอะไรอีกเยอะเลยอ่ะ
ไปเร็วเร็วไปไปเร็ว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 ไปนำไปเลยนำไปเลยไป ไป let's go let's go เลยโอ้สุดยอดครับที่นี่ อ๋อนี่เป็นโซนห้องน้ำเขาครับน่าจะสะอาดมากเลยนะเนี่ย น่าจะสะอาดเลยแม่ดูดิห้องน้ำ ทำเหมือนบ้านเลยอ่ะ <laughs> ดู โอ้ อันนี้คาราโอเกะมีร้านคาราโอเกะด้วยมีห้องคาราโอเกะให้เล่นด้วยนะ แม่ร้องเพลงไหม
ส่งยังแบดแซดยังบ่อย
โอ้ดีมากเลยอะ โหบรรยากาศร่มรื่นนะที่นี่บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ปลาก็สวยปลาเยอะด้วย ฮะ ใช่มีทุ่งหญ้าด้วยไง
สะพานเดินไปเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ไปเราเดินอ้อมนี้ก่อนดีกว่า อ๋อนี่เป็นห้องคาราโอเกะแต่ละห้องเลยแม่ เออเป็นห้องคาราโอเกะทั้งนั้นเลย ดูดิ เป็นห้องคาราโอเกะทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งนี้ นี่บ้านฮอบบิทครับ เดี๋ยวน้องๆจะไปนั่งถ่ายรูปกันตรงนั้นนะเดี๋ยวแม่พาน้องๆไปนั่งถ่ายรูปไป
ถ่ายรูปได้ด้วย
ไป เลยนั่งเลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ฮอบบิท นี่เหมือนบ้านฮอบบิทเลย ป้าบุญคาเฟ่นะครับตรงนี้ป้าย สวยงาม
ยิ้มหน่อยทำมือหน่อย
หนึ่งสอง แชะหนึ่งสองแชะ โอเคครับ มุมสวยมุมสวยเขาเขียนเป็นป้าบุญคาเฟ่นะตรงนี้ เป็นจุดถ่ายรูปของเขา ฮะไหนแม่ม้าอ๋อม้าอยู่นี่ นี่ม้าสวยมากเลย โอ้ อ๋อน้องพิงค์บอกจะไปดูตัวนี้ก่อน
อันนี้ก็คือรอบ
รอบแล้วเดินมารอบแล้วครับตอนนี้เดินมาเรื่อยๆนะครับเรามาเจอ รถเวสป้ากับสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนแวะมอไซค์ก่อน
อ่ะอันนี้ขอแวะก่อนใช่ไหมโอ้เท่มากเลยเนาะโอ้ โอ้ใช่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 รถเวสป้า นี่รถอ๋อนู่นก็ขี่คันนู้นนู่น
นั่งได้ด้วย
พี่นั่งอยู่นู่นโอ้ เบียดกันใหญ่เบียดกันใหญ่เด็กแว้นเหรอ
จะไปยะโก
อ๋อหนูเป็นเด็กแว้นป่ะ
จะไปยะโก
อ๋อเป็น Spider Girl เหรอไม่ใช่เด็กแว้นเหรอ
จะเป็นเอกตา
ส่วนพี่เป็นอะไร
เป็นวันเดอร์วูแมน
อ๋อเป็น Wonder Woman เหรอนะอ๋อยังไม่แปลงร่างกันใช่ไหมคะ โอเคไปดูไปเดอร์แมนแล้วไปดูไปเดอร์แมนแล้ว
ไปดูสไปเดอร์แมน
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูสไปเดอร์แมนก่อนเลย ไป ว้าวสไปเดอร์แมนนั่งอยู่ตรงบันไดครับ ไป ไป ไปเร็วไปถ่ายรูปคู่สไปเดอร์แมนกันเร็ว เด็กขอถ่ายรูปเป็นสไปเดอร์แมนก่อนนะหนึ่งสองสามโอเคค่ะมา ไป bye bye สไปเดอร์แมนนะไป เลย เหงื่อเริ่มไหลครับเหงื่อเริ่มไหล น้องลงได้ไหม โอเคไป เลย <laughs> กับข้าวเรามาครับเอาแบบง่ายๆครับได้ใจความไข่เจียว
ซอสมะเขือเทศ
มีซอสมะเขือเทศด้วย น้องพิมพ์กินข้าวไข่เจียวนะวันนี้
ไม่อันนี้เป็นซอสพริกค่ะ
น้องพิมพ์ก็กินข้าวไข่เจียว แม่ตักข้าวแล้วแม่หิว
อ๋อหนูชอบ
แม่หิวแม่หิว <laughs> โอเค
พ่อไม่หิวแล้วมั้งนะ
พอไม่หิวเลยไม่หิวน้อยเลย <laughs> เดี๋ยวรอกับข้าวอีกสองอย่างเรากินแบบง่ายๆก่อนวันนี้ โอเค ไล่มาเลยไล่มาเลยค่ะโอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอกับข้าวอีกสองอย่างก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ไข่เจียวหมู
นี่ครับน้องกินเองได้แล้วนะครับดูครับดูไหนเข้าปากที่อ้ำได้ไหมโอ้โหคำใหญ่ไหมโอ้ได้แล้วได้แล้วอ้ำ
ใหญ่เกิน
<laughs> น้องกินเองได้แล้วครับตอนนี้
เยี่ยมเลย
อร่อยไหม พ่อบอกแล้วอร่อยเห็นไหมข้าวไข่เจียวก็อร่อยละ โอเคเลย
เอง
หนูสั่งมาเอง
ไหนน้องสั่งไปแล้ว
กินเยอะๆนะคะ กับข้าวเรามาแล้วครับอันนี้ต้มแซ่บครับต้มแซ่บต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่
ก็ แล้วก็พริกแล้ว
อ๋อเราก็ได้นี้มาแล้วครับซอสพริกกับซอสมะเขือเทศมาแล้วนะครับอันนี้อะไรนะแม่เขาเรียกอะไรนะ
ซอสพริกแล้ว
อันนี้อะไรนะ
นี่แกงคั่ว
แกงคั่วหอยลาย
หอยลาย
เจียว
อ๋ออันนี้ไข่เจียวไหนดูปากดิ ว้ายเละ <laughs> แม่เละ ดูปากดิ เจ๊จู้ครับเจ๊จู้เดี๋ยวเจ๊จู้ให้น้องก่อนนะครับปากเละ ว้ายดูครับดู ปากเละเลย เอ้ยโอเคกินต่อได้ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปให้อาหารปลากันต่อไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับ
เขากำลังโค่นกล้วย
กำลังโค่นกล้วย
ของหวานของหวานหลังจากกินของคาวเสร็จแล้ว
กล้วยล้ม <laughs> กล้วยล้มอ๋อไม่ได้กล้วยล้มครับเขาเอากล้วยมาตัดกล้วยเลย ไปครับมีโครงการโค่นกล้วยกันเกิดขึ้นตรงนี้ <laughs> โครงการโค่นกล้วย
ขนาดกำลังน่ากิน
<laughs> ไป เลยเราเดินมาถึงแหล่งให้อาหารปลาแล้วตรงนี้คนโล่งเลย นี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันตรงนี้นะ มีปลาเยอะอยู่เหมือนกัน ให้อาหารปลาเลย โยนเลย
อ๋อนั่นแหละ
กินแล้วกินแล้วมาแล้วมาเป็นฝูงเลยดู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 มากันเยอะแยะเลยแล้ว
ย้ายเลยย้ายเลยย้ายโยนย้ายโยน
โอ้โหเต็มเลยมากันเป็นฝูงเลยดู
สองมือสองมือ
สองมือนั่นเลยครับ
มือน้องพิมมันน้อยต้องสองมือ
นั่นแหละครับ
โยนเลย
โยนปุ้ม มันได้กินไหมเนี่ย
โยนไกลๆโยนไกลๆมันจะได้น้ำมันใกล้เราเราจะเปียก
นั่นแหละ โยนโยนโยนพิงโยน
โยน
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ไปด้วยนะ
โยน โอ้มันจะได้กินไหมเนี่ย สนุกกันแล้วครับให้อาหารปลาครับ
หวานแหเลยทีเดียว
ให้มันนั่นแหละให้มันกินเลยให้มันกินเลยเอาพิงใกล้ๆพิมพ์ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวดู
น้องพิงมาอยู่ตรงนี้ มา
เราจะดูมันกินด้วยเร็ว
ลงน้อยๆลงน้อยๆต้องใส่ยอด ลงไปไกลๆมันเริ่มออกกันตรงนี้แล้วเรากำลังจะเปียก ไกล
เดินมาเดินมาให้มันตรงนี้มั่งให้มันตรงนี้มั่งตรงนี้มั่ง ไปเลย นั่นแหละโอ้
ๆโอ้ยนั่นไงนั่นไง
ให้เลย นั่นแหละดูสิกินไหมโอ้ โหมากันเป็นฝูงเลยครับตรงนี้พี่มากันเป็นฝูงเลย
ใกล้เปียกแล้ว
ฮะ นี่มาเป็นฝูงเลยพี่เบมนั่นแหละให้เร็ว ให้เลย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  อ่ะใส่อีก โยนไปอีก เร็ว นั่นแหละโอเคให้กินข้าว
โยน
โอเคหลังจากเดี๋ยวให้เด็กๆให้อาหารปลาก่อนเนาะโอเคครับ
โยนไกล
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปิ้ว